สวัสดีครับเพื่อนๆทีมงานนกเขาใหญ่ผมตั้มทีมงานนกเขาใหญ่ วันนี้มาจังหวัดสุรินทร์ครับมากับ เซียนเลครับแล้วก็เซียนมาจากพิจิตรครับนี่ครับสวัสดีครับเซียนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงครับวันนี้ครับจัดไหมครับนี่
วันนี้ต้องจัดแล้ววันนี้
เซียนเรามาจากพิจิตรครับพาออกมาต่อแถวสุรินทร์ครับ ผมตั้มนกเขาใหญ่ครับขอฝากกดติดตามช่องด้วยครับและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ เดี๋ยวผมก็ต้องหาใส่นกก่อนแล้วครับนี่วันนี้เอาตอนไหนมาครับนี่ครับเซียนเล
สกาแก้ว
เจ้าสกาแก้วครับ เซียนมาจากพิจิตรเอาตัวไหนมาครับนี่
วันนี้เพชรพิจิตรครับ
เพชรพิจิตรครับ ผมก็เจ้าตัวเก่าตัวเดิมครับ
เริ่มหน้าทะเลนี่ประเดิมกาย
พงศักดิ์เล็กครับ ตอนนี้นกก็ได้เข้าเจ้าพงศักดิ์เล็กแล้วครับ กำลังเข้าอยู่ร่วมต้นด้วยกันแล้วครับ เจ้าพงศักดิ์เล็กกำลังเร่งนะครับนกอยู่ทาง ทิศใต้นกต่อครับ ปลาก็กระโดดไปกระโดดมาอยู่ครับตอนนี้ครับ นู่ ติดแล้วครับตอนนี้ครับนกได้ติดเจ้าพงศักดิ์แล้วครับ ติดแล้วครับนะครับดิ้นดิ้นอยู่ครับนกกำลังดิ้นเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเลเดินไปปลดให้ครับ
อย่าให้ตู้ให้ตู้
เดี๋ยวให้เซียนเรามาจากพิจิตรครับเพื่อเป็นเกียรติแก่นกเราครับ ให้เซียนตู้เราไปปลดนกครับ เจ้าพงศักดิ์เล็กก็ทำได้ครับไม่พลาดอีกแล้วครับ แต้มนี้ครับ นี่ก็จะให้เซียนตู้เรามาจากพิจิตรครับไปปลดนกให้ครับ เจ้าพงศักดิ์เล็กครับ เซียนเราครับกำลังเดินไปปลดแล้วครับ ไม่พลาดครับ นู่นครับนกครับ ดิ้นอยู่ครับที่กล้องเราถ่ายมาเมื่อกี้นี้ครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ครับ
ติดอะไรเลย
ยกข้ามเลย ยกข้ามแล้วค่อยปลดลงมาเลย นกครับนกครับ เสียนตุครับ
ติดฝั่งนี้ ขึ้นจากข้างล่างนี่
กระโดดข้ามมาเลยกระโดดข้ามฝั่งมาเลยครับ หลังจากที่ลุ้นนานครับนี่ครับตัวนกเฉลยครับ เสียน หนึ่งแต้มครับวันนี้ครับ พงศักดิ์เล็กครับจัดแล้วครับ ครับเซียนเขาครับมาจากพิจิตรครับกดให้เราครับ
ทุกปลาย
สวัสดีครับนี่ก็หนึ่งแต้มครับมา จังหวัดสุรินทร์ครับหนึ่งแต้มครับพาเซียนพิจิตรเรามาจากพิจิตรครับมาเล่นด้วยกับเราครับ วันนี้หนึ่งแต้มครับเจ้าพงศักดิ์เล็กครับ จะขอนี่ครับอย่าลืมกดถูกใจและกดกระดิ่งติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยครับทีมงานตั้มนกเขาใหญ่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ